สวัสดีครับ มาพบกับ ซีรีส์ ux นะฮะ ศูนย์หนึ่ง dranbuster นะครับ อ่า รถอ่าเบสของเบเบดของตัวเอกนะฮะ ล่าสุด อันนี้ผมจะเรียกเป็นตัวเอกเลยแล้วกันเนาะกับตัวของคาเมนเอ็กนะฮะ อ่า เพราะว่าเบิร์ดก็ไม่รู้ว่าจะชนะตอนไหนเนาะ อันนี้จะเป็น starter ซีรีส์ ux พร้อมกับตัว ลัชเชสตัวใหม่ก็คือ หนึ่งต่อหกสิบ เอ นะฮะ อันนี้จะแถม launcher ด้วยที่เป็นตัวสายสีน้ำเงินแบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นสาย Attack นะครับ status ของ dran buster เนี่ย มันจะตีสูงมาก เนื่องจากว่า ตัว อ่าตัว ratchet ก็จะมีแบบแง่งแบบด้านเดียว แล้วก็ ตัว blade ก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ คือเหมือนเป็นตัวเจาะ มันจะมีด้านที่ยื่นออกมาที่เหมือนเป็นตัวเจาะนะฮะ ไว้ทำให้ ตัว อ่าคู่ต่อสู้เนี่ยไม่กระเด็นก็คือหลุดนะฮะ แล้วก็ซีรีส์ ux ก็คือแบบแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาจะเป็นแบบว่า อ่ะสุดด้านใดด้านหนึ่งอ่าเรียกเรียกตามนี้เนาะสุดด้านใดด้านหนึ่งอย่างตัว ตัวนี้ก็จะเป็นสุดสุดด้านตีนะฮะ ประมาณนี้บิดจะเป็นบิด A นะฮะบิด A ก็คือ การหมุนจะ เยอะมากขึ้นนะฮะ เนี่ยแล้วก็ความเร็วในการหมุนก็จะเยอะมากขึ้น ตัวนี้อันล่างสุดรู้สึกจะเป็นค่า speed ค่า dash นะ แล้วก็อันอันนี้รู้สึกจะเป็น เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันล่างเนี่ย จะเป็น burst ก็คือมีโอกาสที่ตัวจะแตกสูงนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น dash dash สูงขึ้นนะฮะ แล้วก็ตีสูงขึ้น อ่า defense กับ stami defense กับ stamina น้อยลงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของด้านในกันเลยดีกว่าเนาะ สิ่งที่เราจะได้นะฮะหนึ่งอันดับแรกจะเป็นคู่มือเนาะไกด์ ตัว launcher พร้อมสายสีน้ำเงิน แถมตัว ที่หมุนสีน้ำเงิน ซึ่ง ถ้าตัวปกติจะเป็นดำล้วนนะฮะ อ่ะ ต่อมานะครับก็คือบิดตัวใหม่นะฮะ บิดแอสเซสก็คือมันดูดำอ้วนเนาะแต่ว่าส่วนหน้าแคบเนี่ยก็ยังเล็กอยู่ จริงๆจริงๆมันก็ไม่ได้เล็กมากแบบตัวดันซอสเนาะ นายลองเทียบดู เอ๊ะ เท่ากันเลยนี่หว่า นี่นะฮะ แต่ว่าส่วนเกลียวมันจะ มันจะกว้างขึ้นก็แสดงว่าส่วนตรงนี้จะสัมผัสกับตัว Extreme Line มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะ โอเคเบส เบส Dranbuster ที่ เพิ่มจุดเด่นมาก็คือ มีแง่ง ตรงนี้ กับข้างบน เน้นตีนะฮะเวลาหวดมันก็จะหวดฟาด เหมือนอารมณ์คนเหวี่ยงดาบประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็ลาเชสที่เป็นหัวด้านเดียวความ สูงระดับหกสิบมิลแต่ว่าจะมีจุดเหวี่ยงประมาณด้านนี้แค่ด้านเดียวนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบน้ำหนักแต่ละตัวกันนะครับ ในเรื่องของน้ำหนักนะฮะ ลาเชสจะอยู่ที่ หกจุดศูนย์ นะ น่าจะมาตรฐานแล้ว dran buster ค่อนข้างหนักนะฮะจากที่จับ สามสิบหกจุดหกเจ็ด นะครับ แล้วก็ตัวบิด จะอยู่ที่ สองจุดห้าแปด บิดค่อนข้างหนักนะฮะ และพอมาประกอบรวมกันจะได้น้ำหนักเท่าไหร่ก็มาดูกันนะฮะ หลังจากที่ประกอบรวมกันนะครับจะได้น้ำหนัก สี่จุดห้าจุดสองหก เท่ากับว่าหนักโคตรนะฮะ หนักหนักจริงแหละเพราะว่า dran buster มัน หลังจากที่เราสัมผัสเบสก็คือมันหนักมากนะฮะ ก็ เนาะหนักเพราะว่าเวลาหมุนแรงเหวี่ยงมันจะได้หมุนแรงๆนะตีแรงนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูการวิ่งกัน อ่าเขาบอกว่า dran buster จะวิ่งดีกว่าวิ่งสายนะเออ จะวิ่งด้วย launcher ธรรมดาที่เป็นสาย ดีกว่าเชือกนะครับเราก็จะ ลองวิ่งสายดูแต่ว่าเวลาเราแข่งจริงแต่เวลาเราทดสอบกับตัวเดี๋ยวเราจะเล่นเชือกนะฮะ อ่าค่อนข้างใส่ยากนิดนึงใส่ไงวะ โอเค งงกับตัวล็อกนิดนึงนะฮะ ก็คือตัวด้านสีฟ้าใสคือตัวล็อกนะ โอเคล็อกละ อ่ะรูปแบบการวิ่งนะครับ เดี๋ยวดู เหวี่ยงพอตัวนะครับเนี่ยขึ้น Extreme Line ก็ง่ายด้วย ประมาณนี้ โอเค ตาม step นะฮะ ตีกับสายต่างๆนะครับ ไปดูกัน เริ่มหมดแรงแล้ว โอเคครับ สายสาย Attack คู่นะฮะ สาย Attack เจอ Attack นะฮะ หนักเจอหนัก มาลองวิ่งกันระหว่างบิดคิวกับบิดเอเซนแล้วก็ ลัชเชตหนึ่งหกศูนย์นะฮะ ว่า มันจะ ใครจะชนะนะฮะ อันนี้ค่อนข้างใส่ยากนิดนึง โอเค หนึ่ง สอง สาม ไม่ตีสักที อ้าว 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 ตีหน่อยดิ ตีหน่อย อ้าว วนอย่างนั้นแหละ อ้าว หมดแรงก่อนแล้ว โอ้ เอ้ย รอเขาหมดแรงค่อยตีได้เหรอ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสายนิดนึงนะฮะ พอดีว่า หมดแรงง่ายไปหน่อย dran buster เจอดันซอสนะฮะ เมื่อกี้ตกใจหมดแรงง่ายมาก อันนี้ก็ใส่ยากเหลือเกิน โอเค ไม่ร่วงนะ โอเค ไม่ร่วง อ่ะ Attack เจอ Attack เริ่ม โอ้ย ตีไปแล้ว ว้าว ตีแล้ว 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 โอ้ย หมดแรงแล้ว เออ อ่ะ ไนท์แลนด์ ไนท์แลนด์ stamina เจอ dran buster มาดูว่า จะรอดไหม โอเค หนึ่ง สอง สาม โอ้ย โอ้ย balance ดีแตก ไม่ใช่ stamina ผิด โอ้ย stamina ถึก อ๋อ เดี๋ยวก็หมดแรง defense นะฮะ บิดนิดเดิล เจอ dran buster โอเค ไปล่วง ใส่ยากอยู่ ต้องต้องสุดให้แน่นนะฮะ หนึ่ง สอง สาม อ๋ออ๋อ defense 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 โอ้ตีรัวว่ะ โกรธอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย โอเค คู่สุดท้าย balance นะครับยูนิคอร์นสติง นะฮะ คิดว่า Dranbuster น่าจะชนะ รู้สึกแบบนั้น อ่ะแน่นแล้ว หนึ่งสองสาม ยูนิคอร์นดีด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  ดีดดีดดีดหมดแรงก่อน เรียบร้อย โอเคครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะว่า Dranbuster นะฮะสายตีถามว่าตีไหมก็ตีอยู่นะ ไล่ตีเขาอยู่นะฮะ ประมาณนี้ อ่ะสำหรับใครชอบสายตีแรงๆก็แนะนำลองเล่น Dranbuster ดูนะฮะ หรืออาจจะปรับ combo นิดหน่อยก็ได้ให้มันแบบว่าหมุนนานขึ้นแล้วไม่แบบ ไม่เหวี่ยงไปมาเออมันเหวี่ยงแบบบางทีเจอสายนิ่งไปตูก็ไม่เข้าตีสักทีอะไรเงี้ย อืมประมาณนี้ ก็ลองดูนะครับไว้เป็นตัวเลือกนะฮะ อ่ะ คลิปนี้จะมีความยาวเพียงเท่านี้ชอบถูกใจกดติดตามนะครับสนับสนุนการดูโฆษณาถ่ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ เบื่อเบเบอยากเล่นทามิยาก็แนะนำร้านไวรัสมินิโฟวิวนะครับเผื่อใครที่มาดูคลิปนี้แล้วเห็นว่าอ้าวพี่ทำรถทามิยาได้เหรอแล้วเกิดสนใจขึ้นมาก็สามารถเข้าไป เลือกชมได้มีลิงก์ร้านให้เข้าไปดูได้นะฮะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ